มีเรามาแค่แค่เรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แพ้นะมวย
ไม่เป็นไรอะไรอ่ะ
ต่อยไม่ดีไอ้เหี้ย
เออดีแล้วเอาใหม่
ไม่เป็นไร
ดีแล้วมึงต่อยดีแล้ว สู้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ต้องอะไรไม่เป็นไร
โอ้ใหญ่ก็ต้องเยอะ
หัวใหญ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรร้องไห้ใหม่
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เออ
ป่วย
สู้สู้แล้ว
เอาใหม่ดิไฟหน้าก็มี
ไปหน้าก็มี
เออป่วยอาชีพไม่ได้มาไฟเดียว
ใหญ่ก็เยอะ
เออเสียดายเลย
ไม่ใช่มันต่อยไม่ดีไง
เออ ไม่เป็นไร
ต่อยดี แต่ว่ามันใหญ่กว่าเราต้องยอมว่ามันใหญ่กว่าเรา
มันใหญ่มันใหญ่กว่าเราเยอะดำ
เข้าไม่ถึงเลยไอ้เหี้ย
มึงต่อยไม่ดีลงมาเขาด่ามึงนะไอ้เหี้ยนี่ไม่มีไฟจับมึงต่อยดีแล้ว
มึงสู้ยันหมดยกอ่ะเข้าใจปะ
เอออะไรยังวันยังวัน
อย่าร้องพอแล้วพอแล้วไม่ต้องร้องมึงสู้จนนาทีสุดท้ายก็สุดแล้ว
เออ พอแล้วไม่ต้องร้อง ดีแล้วมึงทำโอ้โหเหี้ยมึงต่อยขนาดนี้ ใครเขาจะมันด่ามึง
เป็นคนอื่นเขายอมแล้ว
เออ
สู้ยันนาทีสุดท้าย มันใหญ่อ่ะมันก็ต้องยอมรับ
เออไม่เป็นไรมันใหญ่มันใหญ่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องร้องเฮ้ยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ร้องไห้
พอแล้วไม่ต้องร้องแล้ว
กูว่าใส่
มีโอกาสไปทิ้งกับร้องไห้เลยนะ
กินน้ำมา
วันนี้ทำไม่สำเร็จนะครับ
เออไม่ต้องร้อง
สจตรงมาดูครั้งแรกผมต่อยไม่ได้เรื่องเลยไอ้เหี้ย
เออไม่เป็นไรเอาใหม่กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนน้ำ
น้องน้องชายสวัสดีครับน้อง เป็นไงครับความรู้สึกวันนี้โอ้โหพี่เห็นใจเลย
เป็นไงบ้างน้องวันนี้
แล้วก็ รู้สึกไม่ค่อยดีครับต่อยวันนี้ต่อยไม่ค่อยดีครับ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
ใหญ่พี่
เข้าเข้าไม่ถึงเลยครับ แล้วก็ผมไปติดโยกด้วยเพราะมันหาจังหวะเข้าไปทำไม่ได้เลยครับ
อ๋อ เออ
หลายหลายคนคอมเมนต์เข้ามาว่าเขาเจ็บขา แต่ว่าเราไม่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 พยายามเตะขาเป็นเพราะอะไรครับทำให้
ผมเข้าไม่ถึงเลยครับ ผมเข้าก็อัพเข้าก็อัพ
พูดง่ายๆว่าเดินเข้าไปนี่โดนแข้งเขาก่อน
ครับ ผมเข้าไม่ถึงเลยครับบางบาง
ใหญ่ทีต่อที
บางก็ยังบังไม่อยู่ครับ แต่ว่าครั้งหน้าผมจะทำให้มันดีกว่านี้ ก็
อาชีพรวมเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ครับน้องเมื่อกี้นี้เป็นร้อย
สามแสนห้า
เมื่อกี้น่าจะสามแต่หน้าครับ
เพราะว่าต่อยหมัดได้ลุ้นเลยนะ เพราะว่าความใหญ่ความยาวของเขาที่ทำให้เราชกลำบากใช่ไหมครับ
เข้าไม่ถึงเลยครับวันนี้แบบ
มันมันเข้าไม่ถึงเพราะว่าเราเจ็บอะไรหรือเปล่า
ไม่ผมผมเข้าไปผมก็โดนแข้งเข้าไปผมก็โดนแข้งบังบังไว้อยู่ครับ
อ๋อหมัดวันนี้วันนี้ออกน้อยไปไหมหรือไง
มันหาจังหวะทำไม่ได้ครับ
หรือว่ามันมัน อ๋อหาจังหวะทำไม่ได้ มันเข้าไปก็โดนแข้งเขาอย่างนี้นะ
ครับเข้าไม่ถึงตัวครับ
อืมอื
พอถึงตัวเขาก็รัดเข้าในแล้วครับ
ม มีโอกาสนี่แก้มือใหม่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าน้ำหนักต้องลงกว่านี้ครับ
เดี๋ยวถ้าแก้มือใหม่ต้องเป็นอีกน้ำหนักหนึ่งครับ เพราะน้ำหนักวันนี้ต่อยร้อยสี่สิบปกติตอนแรกต่อยร้อยสามห้าต่อยกับมหาโชค
อ๋อ อ่า อ่า
ตอนแรกต่อยกับมหาโชคร้อยสามห้าแล้วพอเปลี่ยนตัวต่อยมามาร้อยสามเจ็ดแล้วก็มาตอนหลังมาร้อยสี่สิบแล้วเปลี่ยนเพิ่งจะเปลี่ยนไม่ไม่กี่วันนี้เองครับ
ครับ
แล้ว
เหรอ
ด้วยพอเห็นไหมครับ ขึ้นไปชกรูปร่างมันเลยต่างมันต่างกันทีต่อทีเราเล็กกว่าเราเรายุบและส่วนตัวผม ผมว่าเด็กต่อยได้ ปะทะกับใหญ่ขนาดนี้ถือว่าสำหรับผมผมโอเคแล้วครับเพราะเด็กมันสู้อยู่แล้วครับผม
ก็ ก็ผลงานโดยรวมอาบาสก็พอใจ
พอใจครับผมเพราะว่าเราเราซ้อมมาเต็มที่เราต่อยได้อย่างนี้ถ้าผมคิดว่าถ้าซ้อมไม่ถึงโดนใหญ่ขนาดนี้ก็อาจจะมีน็อกมีอะไรกันเพราะนี่เด็กโดนเตะแค่ไหนเจ็บแค่ไหนก็ยังเดินต่อยเดินต่อยก็คือสู้จนวินาทีสุดท้ายอะครับ
คือจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้แพ้นี่ก็คือน้ำหนักเลย
สำหรับผมผมโอเค ใช่ครับน้ำหนักด้วยครับ ถ้าถ้าเป็นไม่ได้ก็คือร้อยสามห้าน้ำหนัก
วันนี้เราชกพิกัดเท่าไหร่
วันนี้ร้อยร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบ
ใช่ครับ แล้วมัน
ทำไมถึงทำไมเราถึงเราถึงปีนเบียดขึ้นไปชกขนาดนั้น
เราคือจังหวะผู้ชกเขาถอดครับแล้ว
อ๋อ
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวมา ต่อยมหาโชคร้อยสามเจ็ด
ก็คือไม่ให้รายการเสีย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วเด็กเด็ก เด็กซ้อมมาแล้วเขาก็อยากชกอะครับไม่มีนักมวยก็รู้ๆกันอยู่ครับว่าเราซ้อมมาแล้วถึงผู้ชกถอนแต่เราก็ยังอยากชก
ครับครับครับ เออ ปีนเบียดไปเป็นเป็นเบียดเลยนะ
เราก็ยังต้องใช้ ใช่ครับ แต่มันมันไม่กี่วันแล้วครับ แค่สองวันสามวันก็ก็ต้องชกอะมันมัน
อ่าอ่า
ก็คือโดยรวมโดยรวมก็โอเคกับผลงานของน้อง
แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอะครับ ครับ โดยรวมผมโอเคกับผลงานของของน้องเขาเพราะ
โอเคครับ
ก็ฝากแฟนๆรอติดตามน้องไฟ
ซ้อมเต็มที่ ก็ฝากแฟนๆผมติดตามค่ายลูกสวนแล้วก็ติดตามสมิงดำไม่ว่าจะเป็นสมิงดำธันวาเล็กครับผมหรือว่าเผด็จศึกก็ตอนนี้ค่ายลูกสวนก็จะมีมวยใหม่ๆขึ้นมาครับรอติดตามได้เลยครับที่นี่ครับผมเวทีจิตรเมืองนนท์ไงก็ต้องขอบคุณครับผม
อ่าครับผมครับเอาเป็นกำลังใจให้นะ
อ่าน้องพูดอะไรกับแฟนหน่อยไม่ต้องร้องไห้แฟนๆไม่มีใครด่าเลย
ก็ ก็ขอโทษนะครับ วันนี้ทำออกมาไม่ดีแต่ว่าครั้งหน้าผมจะให้มันดีกว่านี้ครับ
ครับผมก็เป็นมัน
ก็ฝากเชียร์สมิงดำเหมือนเดิมครับ
ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
อ่า เป็นไงบ้างวันนี้
ก็
ฮะ
เริ่มไปครับ
ลูกพี่วันนี้ลูกพี่ตกเครื่องมามาเชียร์ไม่ทัน
ครับผม
แต่ว่าอาชีพเท่าไหร่นะ
สามหมื่น
สามหมื่นบาท เกมเกมวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ใช้ได้ครับ
ฮะ
ก็ตึงๆอยู่นิดนึง
ช่วงต้นๆนี่โดนทั้งหมัดโดนทั้งเตะขา
เหรอ
ตอนนั้นเรามีความรู้สึกไงบ้างอะน้อง
ก็เฉยๆครับไม่ไม่หนักอะไรกันมากมาย
เฉยๆนี่หมายถึงว่าเราได้ weight
มาเตนเลย
วันนี้เราได้เปรียบ weight เขาเยอะไหม
ก็ไม่ครับ ก็ปกติครับเวทเนี้ย
อ๋อปกติ
แต่
ไป
ปกติเขาต่อยพิกัดร้อยสามห้านะวันนี้เขาชกพิกัดร้อยสี่สิบ
ใช่ครับ วันนี้เราเราเรามาเข้าเวรแทนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมเขาบอกว่าปล่อยปล่อยไปต่อยร้อยสี่สิบทำให้ต้านไปแล้วเบียดไปแล้วเราใหญ่กับเขา
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็ชกเวทของเราร้อยสี่สิบปกติอยู่แล้ว
ก็สามแปดครับ ต่ำสุดก็อืม
อ๋อต่ำสุดสามแปดเนาะ
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างมีเสียวอะไรบ้างไหมโดนหมัดโดนอะไรบ้างไหม
ก็ หมัดครับเพราะเราว่ามาจากพิเศษครับ
โดนหมัด ยกไหน
ก็ยกสี่ครับ
โอ้ยกสี่แต่ก็ประคองตัวเอาตัวรอดนะ
ครับ
อ่า มั่นใจมั่นใจยกไหน
มั่นใจครับยกยกสาม
ยกสามเริ่มมั่นใจแล้วใช่ไหม
ครับ
เริ่มคุมเกมได้
ได้ครับ
อ่า ชนะกี่ไฟต์แล้วครับเนี่ย
ก็นี่ไฟต์ที่สามครับที่กลับมา
สามไฟต์
ครับ
หลังจากกลับมาชนะมาสามไฟต์ติดแล้ว
ครับ
อ่าอ่ะเก็บชัยชนะให้ใครบ้างเนี่ยอ่ะ
ก็ไฟต์แรกก็เด่นหนองบัวครับ
อ่า
ถึงกับไฟต์ที่สองตะวันลุ่งครับ
อ่า
ถึงไฟต์ที่สามเนี่ย
เอาไฟต์ที่สามนี่
ครับ
ครับผม อยากเจอใครตอนนี้
ก็แล้วแต่โปรโตโปรโมเตอร์ครับ
พิกัดเท่าไหร่
ก็ร้อยสามแปดร้อยสี่สิบได้
อ่าร้อยสามร้อยสามแปดถึงร้อยสี่สิบนี่นะ
ครับ
ครับอ่ะขอบคุณครับบ้างวันนี้
ก็ขอบคุณน้ำมอนและ
อ่า
และนาโดจางนันดวนครับ ที่แบบช่วยดูแลและและแบบ แบบดูแลการซ้อมทุกอย่างครับ
ครับ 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 อายุเท่าไหร่แล้วน้อง
ยี่สิบสี่ครับ
จังหวัดไหนฮะ
อะไรครับ
จังหวัดจังหวัดไหนจังหวัดไหน
สงขลาครับ
อ่ะขอไปน้องชาวสงขลาหน่อยนะ
ก็ขอขอบคุณครับ ที่เป็นช่วยเป็นกำลังใจให้ผมครับ วันนี้ก็เอาชนะกลับบ้านได้แล้วครับ
เอาละครับ ผมยินดีกับน้องด้วยนะครับผมยินดีกับน้องด้วย
ผมยินดีด้วยครับผมน้อง